สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้
สองเฒ่า
สองเฒ่าจะ
จะ
เล่าเรื่อง
เล่าเรื่อง
อีกแล้ว
อีกแล้วคร
ค่ะติดตามนะคะ
ั บ สองเฒ่าวันนี้ยังอยู่กับทีมปุ๊บปั๊บทัวร์และอึ่งน้อยทัวร์ที่ วังเวียง วันนี้จะพาท่านชม บรรยากาศของถ้ำนางฟ้า สะพานสีฟ้า ข้ามแม่น้ำโสม บรรยากาศสวยสดงดงาม เชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับวันนี้ปุ๊บปั๊บทัวร์เราจะไปที่ถ้ำอะไรนะ
ถ้ำนางฟ้า
ถ้ำนางฟ้า ครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ถ้ำนางฟ้าแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศสวยงาม
สมชื่อว่านางฟ้า
ครับสวยงามมากครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเก็บภาพ ไปเรื่อยๆ
จุ๋มแชะเลยจุ๋ม เห็นมองไงสวยๆแชะเลย โอ้โหโถงนี้มาดูโถงนี้ค่ะ
โอ้โหสวยครับ
โอ้หินงอกหินย้อยสวยๆทั้งนั้นค่ะ
สวยงามจริงๆ
โอ้โห โอ้โห
สมกับคำล่ำลือว่าเป็นนางฟ้า
นางฟ้าจริงๆนางฟ้าจริงๆ
ระวังโลนใส่หัวด้วย
โอ้ยสุดยอด
ยังมีน้ำหยดนะครับน้ำหยดติ้ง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 อยู่นะครับ
ไม่มีที่เมืองไทยแล้ว
ว้าว ด้านบนสวยงาม เป็นไงครับคุณประยุทธ์สมมาไกลจากสุรินทร์ไหมครับ
สวยมาก
มาอีกไหม
สมราคา
มาอีกไหม
เกินราคาอีก
จะมาอีกไหมจะไปเที่ยวกับเหม็นเดี๋ยวบอก โอ้ยทางนู้นนะอาทิตย์มาดูนู่นนู่นส่องไปทางนู้นสวย ทางหันหลังมาทางนู้น หันหน้ามา
เจ้าชัยวรมันไปแล้ว
เออ
ชัยวรมันที่7
นี่ไหมนี่คุณอ่ะ
เป็นไงครับแต่ละท่านครับ
สวยมากเลยค่ะ คุ้มค่าหายร้อนเลย ห่อนห่อนห่อนเด้อห่อนเลยกีบไม่น้อยนี่เนาะ
สวยงามจริงครับ
เนี่ยกีบนางฟ้านี่กีบนางฟ้า
อย่ามือบังอย่ามือบังครูพิมพ์สิครับโอเคครับไปเดินครับเดินไปเลยครับ โอ้สุดยอดครับ ดูสภาพแล้วก็ ยัง อยู่กับธรรมชาติได้สบายครับสมกับเป็นนางฟ้าจริงๆ แปลกๆ ตัวนี้เหมือนพระเลยเนี่ย เหมือนพระพุทธรูป เป็นไงครับโอเคไหมครับ
สวยสวยสุดยอด
โอ้โหสวยงามครับสวยงามครับ
เอาอาติมอาติมถ่ายหน่อย
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
แต่ว่าอย่าให้เห็นหลอดไฟเขาเขียวดีกว่า
มาได้ครับป๋ามาได้ครับสวยงามไหมครับป๋าครับ ครับตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอ
ครับผมขอยืนตรงนี้นิดนึงครับ
ได้ครับ
กล้องค่ะพิธีกรประจำรายการ
สองเฒ่าเล่าเรื่องนะครับเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
YouTube ค่ะ
เล่าว่าอะไร
เล่าว่ามีคนจากสุรินทร์ตาถั่วมาหลงทางแถวถ้ำ
ค่ะพูดเลยค่ะ
นางฟ้า
มาหลงนางฟ้าที่
มาหลงนางฟ้าที่ วังเวียง ไปเลยครับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งชื่นชมกับที่เดียว <laughs> เพราะมันสวยเยอะ
มันก็เพลินแล้วมันเย็นแล้วมันไม่ร้อน
ถ้าเราไปเล่นน้ำมาก่อนนี่เราหนาวเลยนะเนี่ย ไม่ถ้าเมืองลาวนี่ ที่เข้ามาหลายๆ 2-3 ที่นี่ไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นอับ งวดก่อน เดือนที่แล้วนี่ไป ถ้ำนางแอ่นเนาะ อุ้ยไม่มีกลิ่นอับเลยดีดีมากเลย คำม่วนครับ คำม่วน ไม่มีกลิ่นอับไม่มีอะไรเย็นอากาศเย็นอย่างนี้แหละ โอ้โหคุ้มค่า
แจ๊ะแจงเลยเนี่ย
คุ้มค่าสถานีรถไฟนะครับ
กับพื้นก่อน
คุ้มค่าสถานีรถไฟ อ๋ออันนี้น่าจะเป็นรากอะไรครับเนี่ย
รากย้อย
รากย้อย ต้นอะไรต้นไทรต้นโพไหมพิมพ์
มัน เจาะทะลุเนาะ
อ๋อสามารถเจาะทะลุมาได้ ในถ้ำน่ะ ถ้าในถ้ำเนี่ยใช้มือถือถ่ายมันจะสวย
จุ๋มจุ๋มทรงผมนี้พอดี
ไปเรื่อยๆนู่นน่าจะเป็นทางออกนู่น
โอ้เห็นปล่อง
เราจะขึ้นไปถึงนู่นไหม
ไม่ถึงกันไม่ถึง
<laughs>
โอ้ย เอาฟ้าเข้า
ไปเป็นลูกครูไป
เอาครูเอาครู
ไว้ครูสิ
อุ้ยถ่ายตรงนี้ก็สวย
ขอบคุณช่างภาพจากสุรินทร์นะครับ
เหลือเดียวคนเดียว
ไปเลย
ยืนเธอยืนเธอแหละเดี๋ยวจะเดียว
นิดนึงนะครับทางขึ้นนะครับแคบนิดนึง เดี๋ยวไปดูว่าจะพบกับอะไร
ทางออกพอดี
อ๋อเป็นทางออก อ๋อสุดยอด
อุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงไอ้นั่นน้ำ
น้ำหยด
ไอ้เขาเรียกว่า
ฝอยละอองฝอยละอองฝอยนี่ไง
ฝอยน้ำเนี่ย
นี่ไงเห็นไหม
เห็นไหม
เฮ้ย
ลื่นเด้อลื่นเด้อ
นี่ครับละอองเป็นฝอยฝอยฝอยนะเห็นไหม สวยงาม
ระวังสะดุดนะคะ ตรงนี้มี
ขอบคุณช่างภาพจากอำเภอบ้านดุงนะครับ
จ้ายินดีค่ะ ด้านหลังนะ
ใครที่มีกล้องมีอะไรก็ช่วยกันถ่ายนะครับ ช่วยกันถ่ายช่วยกันแชร์
มอง
เพราะว่ามุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตอนนี้เหมือนกับกรงนักโทษเลยครับตรงไหน
ว่า
ลงมาค่ะ มาหน่อย
ใครจะถึงทางออกแล้วนะครับอีก230 เมตร ไปดูกัน มีกรงเหมือนกรงขังนักโทษจริงๆนะ ไปเข้ากรงเข้ากรง
เข้าโกงก่อนค่ะ
ไปเลย
action โอเคค่ะ
ไปพิยุทธไป
ก้มต่ำนะคะ
เพราะว่าแสงมันได้พอดี
หันมาพี่หันมาพี่ค่ะ
ระวังหัวนะคะบีเวสอยู่ที่
ไปนี่เอาหันมา
หันมา
โอเคครับไป
โอ้มัน
ก้มต่ำนิดนึงนะครับสวก็อาจจะต้อง
ย่อลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
สารวันเตี้ยลงจักหน่อย
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงนะคะระมัดระวัง
โอ้ ได้ยินเสียงโอยโอยนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ เจ็บคิง โอ้เราออกมาพบกับแสงสว่างแล้ว เป็นไงครับลูกจุ๋มครับ
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวรอแกงส้มไปบันไดข้างล่างค่ะพ่อ
โอเคครับ
ถ่ายรูปมุมนี้หน่อยนึง
โอ้ตรงสวยไปไปตีมไป ทางนู้นสวยมาก โอ้สีส้มเห็นไกลเด่นเป็นสง่ามากเลยครับ
รอหัวหน้าแก๊ง อันไปด้วยอยากรวยเนาะ เดี๋ยวลงสองวันเดียว รอหัวหน้าตีหัว คนสุดท้ายอย่าเพิ่งไปนะคะพ่อแป๊บ
นะครับกำลังลงมา ได้มุมสวยงาม ไปเราไปดูกันว่า อีก230 เมตรจะเป็นเช่นไร ถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยก็เอาระเบิดไปทำซีเมนต์หมดแล้ว
อันนี้สมบูรณ์
นี่ ธรรมชาติครับ ยัง เป็นจุดขายสวยงามครับคนไทยมาเที่ยวกันเยอะ คลิปนี้ยาวมากเลยนะครับคลิปนี้ยาว
ใช่
ใช่ใช่ใช่อย่าไปซีเรียสเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกล้องฟิล์ม เราเลือกรูปไหนเราพอใจเราก็เอา
ไม่เบลอค่ะหันหน้ามาเลยค่ะ
มองกล้องพูดอะไร โอเคค่ะ
จุงหันหน้ามาหน่อย โอ้ไปเลยครับ ทางแคบนิดนึง
ตากล้องค่ะตากล้อง
โอ้ตรงนี้แคบมากจริงๆครับ ระวังนิดนึงนะครับระวังศีรษะ แล้วก็ค่อนข้างจะมืดครับตรงนี้ มืดครับตรงนี้มืดครับแต่ว่ามีแสงสว่างจาก ทางออกให้เห็น
อ้าวปวดหายเที่ยวหาย ออกมาเป็น เคทีแล้ว
โอ้ อากาศเย็นสบายไหมครับ ออกมาสู่ธรรมชาติแล้วครับดูทางเดินก็รู้นะครับว่า ธรรมชาติจริงๆ
เดี๋ยวพี่ เดินก่อนเลยค่ะพี่เดินก่อนก็ได้นะคะ
เราไม่เหนื่อยครับแค่หายใจแรงขึ้นนิดหน่อยแค่นั้นเอง
นี่บอก ที่เพื่อนต้มใส่ออมเมื่อวานเอง
อันนี้ใบชะพลูนี่ ใช่ไหม
เหมือนใบชะพลูไหม
เหมือนแต่ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ทราบว่าใบอะไรนะครับผ่านครับเดินผ่านครับเดินผ่านไปเลยครับ เดินผ่านไปเลยครับเดินผ่านไปเลย
ถ่ายเลยวิดีโอบันทึกแล้ว
ผมบันทึกแล้วเดินผมแคปให้ผมแคปให้ไม่ยากหรอก แคปได้ ไปเลยครับไปเลยครับ ใครอยากจะ action อะไร act เลย จ้า ไปเลยครับไปเลยครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปเลย จุ่มมา โอ้เป็นทางเดินอ้อมครับเดินกลับมาที่เดิม สุดยอดสุดยอด ถ้าจะกลับไปที่เดิมก็กลับได้แต่ว่าจะสวนกัน
เอาอีกรอบไหมนี่
โอเคครับ ทางได้ไม่มีปัญหา
บางมิดอยู่บ่
มิด
เม็ดเม็ดเม็ด
อาเทมบางเม็ดโตทุกใหญ่เลยค่ะ
บังเพชรลาพอ
ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ